ก็คือในไทยบ้านมีการไหลองนยอนกลับไปมาครัที่ใชทุกวันนี้ก็คือความดักนครับในน้ำมโนเครับตัวนี้ก็าะเปกในโมจากกรรมในน้ำมก็คือเราจะต้องให้คนรวมมีวมุ่งัใการห้นกใหเร็ตัวอย่งเช่นัวนี้คือไม่เล็กไม่เล็กมียแบบครับเยอะคนนี้คือมันจะดูการ ฝราเราให้ดกนะเอาบก่ายีกันแล้วก็ะไปไกลแล้วก็มุ่กุด้วยถ้าเรามุ่กลด้วยก็องม่เกตอไฟฟ้าแปลาอะไรอะไรเมนคอยคอย ่อไ่รอบกกครับอันนี้โูนครับอันนี้เช็ดออกมาการโดนากโดนกาคลิปประจาูกเกาะดูเข้าไป Q 就是，Q 就是